ข้อมูลวันนี้น่าสนใจนะครับว่า ชาฮอกินสันเนี่ยจะเปิดโครงการและทำตามโรดแมปของตัวเองได้ เท่าไหร่ นะ วันนี้เขาได้บอกนะครับว่าเขาไม่ได้โม้ เขาออกโปรเจกต์มาแล้ว และโปรเจกต์เนี่ย จะเป็นต่ออย่างไรน่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือโปรเจกต์โครงการทั้งหมดเนี่ย ที่จะเริ่มในปีหน้า ในโดยเฉพาะในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ชาวกินซันก็ บอกไปแล้วว่ารับปากไว้ว่าจะมีทั้งหมด สิบสอง โครงการด้วยกัน นะครับ ที่จะเปิดตัวภายใน ไตรมาสที่หนึ่งนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นทั้งหมดนะครับโครงการทั้งหมดมีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโครงการที่สุดสร้างบนเครือข่ายของ Cardano ชาวฮอกินสันนะครับผู้เป็นประธานของ ไอ โอ เอช เค นะครับ ซี อี โอ ของ ไอ โอ เอช เค นะครับแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้ง Cardano นะครับตรงนี้เขาก็รับปากเอาไว้ งั้น มีทางเดียวเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ราคา Cardano เกิดการกระตุ้นได้ผมเชื่ออย่างนั้นเลย บรรดาพวกวาฬต่างๆก็รออยู่แล้วว่า Cardano เนี่ยจะทำตามโรดแมปได้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดท่านได้ดูข้อมูลนะครับฝั่งของ Binace นะครับแล้วก็ พวก Yoroi Wallet นะครับก็มีคน stake ไว้เยอะมากโดยเฉพาะเก้าสิบวัน นะครับ แล้วก็ใน Yoroi นะครับก็ stake ไว้เยอะมากนะครับก็คือวาฬเนี่ยซื้อเอาไว้แล้วเก็บเอาไว้นะครับทำการ stake ไว้ เพื่อจะรอนะครับในจังหวะต่อไปที่จะ ทำกำไรกับ ADA นั่นเอง นั้น กระแสเนี่ยมันหมดนะครับหลังจาก อ่าสิบสองกันยานะครับแล้วก็มีงาน Cardano Conference อีกนะครับในปลายเดือนตุลาคม นะครับก็ ในปลายเดือนกันยายนนะครับก็ยังไม่มีการขยับราคาอะไรราคาเนี่ยร่วงลงตลอด นะ งั้นเขาบอกนะราคาร่วงลงตลอดเลยนะครับจนตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าสี่ ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการทำลายราคาตลอดนะครับ งั้น ปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยของ Cardano ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ซึ่งลดลงประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะมันปีใหม่พอดีนะครับและมีการเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเจ็ดวันที่ผ่านมา ตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับตาม CoinMarketCap มูลค่าตลาดประมาณ ห้าหมื่นแปดสิบหกล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก นะครับณตอนนี้นะครับดอลลาร์ ข้อมูลนี้ก็ตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับ ข้อมูลของ Roadmap นะครับและโครงการของ Cardano ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับเนื่องจากชาวอังกฤษได้โพสต์ อ่าวิดีโอลงใน Reddit นะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้โม้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าโม้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาละนะครับโครงการเนี่ยแกมั่นใจเนี่ย ว่าจะเสร็จจริงๆเนี่ยผมเชื่อนะ ว่าต้องมีสักหนึ่งโครงการได้คลอดออกมาแน่นอน นะครับ เขาบอกว่าทั้งหมดมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโครงการนะครับ และก็ตั้งเป้าว่าหนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันน่ะ นะครับเป้าหมายเนี่ยจะเปิดตัวทั้งหมดสิบสามโครงการในไตรมาสนี้และสิบเอ็ดโครงการในไตรมาสแรกของปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผู้ก่อตั้งอย่าง Cardano นะครับร่วมก่อตั้งนะครับอย่างชาววินสันก็ได้ออกมา มา promise นะครับสัญญา ว่าเขาจะแก้ไขตรงนี้ให้ได้คือบั๊ก เนื่องจากว่า Cardano เนี่ย ไอ้ Hydra นะครับระบบที่ใช้สามารถเครือขยายเครือข่าย และขนาดของบล็อกเชนได้มันยังไม่เสร็จนะครับทำให้โครงการที่มันเสร็จออกมามันก็กระท่อนกระแท่น มันเจอบั๊กนะครับมากมายทำให้โครงการเนี่ยมัน กระท่อนกระแท่นประมาณนั้นนะครับเขาก็ได้พูดนะครับใน YouTube Live Stream ของเขานะครับในรัฐโคโลราโดนั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ชาวอินซันกำลังแก้ไขเรื่องของ DeFi อยู่ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็มีหุ้นส่วนหลายอันนะครับที่ ที่มาร่วมกับ Cardano แล้วก็สำเร็จไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Aid นะครับและ and Save และ Children เอ็น จี โอ ตรงนี้นะครับก็ น่าจะเป็นแอปที่เสร็จแล้วแต่ว่ายังกระท่อนกระแท่นอยู่นะ เอาละเรารอ Hydra นะครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ นะครับแต่ผมเชื่อว่า ในช่วงท้ายไตรมาสของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโครงการของ Cardano เนี่ย ผมว่าเสร็จจริงไหมเสร็จจริง เสร็จได้แบบตามโรดแมพนะครับแต่สภาพเนี่ย ผมบอกเลยว่า ไม่รอดนะครับรุ่งริ่งแน่ ผมต้องบอกงี้นะว่าไม่รอดนะครับรุ่งริ่ง แต่ไอเรื่องของการเก็งกำไรและราคาเนี่ย อาจจะมีการขยับนะครับถ้าเกิดชาวกินสั้น ได้ออกมา พูดนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์อย่างชัดเจน ผมพูดประมาณนี้นะราคาอาจจะมีการขยับแต่ไม่มูล นะครับ ถ้าจะมูลจริงๆเนี่ยต้องเป็นช่วงที่ ผมว่า Hydra เสร็จ นะพอ Hydra เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ จะเป็นตัว confirm roadmap หลักๆของ Cardano นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดู ตรงนี้ ว่า พี่ชาวนะครับฮอว์กินสัน โมหรือไม่ได้โมเอาไว้ ก็ ปิดท้ายด้วยกันผมก็เชื่อนะครับว่าชาวฮอว์กินสันไม่ได้โม้นะครับแต่ว่าโครงการจะออกมาดีหรือรุ่งริ่งเราก็ว่ากันอีกทีเอาแหละนะครับผมก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามี หลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับทักทาย แล้ว ทักผมมาที่เพจนะผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับก็ลองทักมาแล้วกัน นะผมจะได้ พาท่านเข้ากลุ่ม นะครับเรามีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เรา ทำอ่า เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับเป็นเหรียญต้นน้ำคุณจะตัดสินใจว่าคุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้นะครับไม่ได้ เชิญชวน แต่ลองเข้าไปศึกษาดูก็ได้นะครับเราก็จะมีกลุ่มอยู่ชื่อว่ากลุ่ม StarNet นะครับเพราะเหรียญอันนี้เป็นเหรียญ StarNet นะ นะครับ อุปทานนะครับมีหลักประมาณหมื่น ประมาณหมื่นล้านล้านนะครับน่าจะประมาณนั้นมีการเผาเหรียญด้วย นะครับแล้วก็ business model ข้างหลังนะครับก็จะเป็น e-commerce นะครับที่จะอยู่เบื้องหลังนะ ของ business model ตัวนี้นะครับมีระบบ ecosystem นะครับในการ เอาเหรียญตัวนี้สามารถเข้าไป ใช้นะครับเป็นตัวแทนของ สกุลเงินในเครือข่ายได้นะครับเหรียญ StarNet เนี่ยเขาก็จะมีการแจก AirDrop อะไรต่างๆนะครับผ่านโครงการของเขาเนี่ย คุณก็สามารถเข้าไปเอาเหรียญฟรีได้หรือจะซื้อเหรียญไว้เก็งกำไรก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ดูดีนะครับแต่อาจจะ อาจจะมีหลายอย่างนะครับที่น่าติดตาม นะครับก็มี roadmap เกี่ยวกับ Multiverse ที่กำลังจะทำให้เสร็จออกมานะก็ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ใครอยากลงทุนก็ลงทุนได้ก่อนเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องรอ นะครับคุณจะรอให้เหรียญมันโตเหรียญราคามันเท่าใกล้ๆชิบะเลยนะแล้วคุณไปรอให้เหรียญมันโตป่านี้นะผมบอกเลยว่า สายไปแล้วนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่า รอเหรียญมันโตนะครับเพราะว่า มันก็จะมีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจอ่ะคุณก็ไปดูคลิปนั้นได้นะครับที่ผมทำออกไว้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Cardano นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ